บัวขาวชนะน็อกโคตะมิอุระแฟนคลับแทบใจสลายคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเพิ่งจบไปเลยนะครับสำหรับศึก Legend of ราชดำเนินนะครับก็เป็นแมตช์ที่ ชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นการกลับมาโอ้นานแล้วของบัวขาวนะครับก็เป็นการชกกันระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆนะฮะเจอกับโคตะมิอุระนะครับนักชกวัย ยี่สิบ ปีชาวญี่ปุ่นนะครับซึ่งแมตช์นี้เองเนี่ยนะฮะมันเป็นแมตช์ คิกบ็อกซิ่ง exhibition นะครับเขาจะเทียบให้เห็นความแตกต่างนะครับเป็นการสาธิตระหว่างมวยไทยแล้วก็มวยแบบคิกบ็อกซิ่งนะครับซึ่งไม่มีการตัดสินผลการแข่งขันนะฮะแต่ว่าคือคนก็คาดการณ์กันก่อนเกมแหละว่าเฮ้ยน้องแบบโอ้น่าจะไม่ไหวอ่ะสู้พี่บัวขาวไม่ได้แน่ๆนะครับซึ่ง ในยกแรกเนี่ยนะฮะยกแรกยกสองเนี่ยเท่าที่ดูก็เป็นการแบบเหมือนเหมือนลองเชิงอ่ะบัวขาวแกก็แบบ เหมือนจิ้มจิ้มคือโอ้โหผมเห็นนะคอมเมนต์ในเอ่อผมเห็นในทวิตอ่ะก็แบบเฮ้ยแบบมันเล่นกันหย่อยๆแย่แบบนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีมีการแบบโหยกยกแรกยกสองนี่เหมือนต่อยกันแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอยกสามครับโอ้โหมันมีจังหวะหนึ่งที่ <laughs> เป็นจังหวะที่แฟนคลับของโคตะนี่แทบแทบใจสลายอ่ะมันเป็นจังหวะที่บัวขาวนี่รัวอยู่ประมาณยี่สิบวิฮะ คือรัวแบบจนน้องโอ้โห คือเป็นผมก็ เมาหมัดอ่ะนะฮะหลายคนก็น่าจะสงสารเลยผมผมยังโอ้โอ้พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วนะฮะจนกรรมการนะครับก็ก็ save น้องไปนะฮะก็เป็นเป็นบัวขาวนะครับชนะน็อกไปนะฮะแต่ว่า <laughs> มันไม่มีการตัดสินผลแพ้ชนะนี่นะแต่ว่าก็ก็น็อกไปเลยอ่ะคือกรรมการก็เข้าไป save น้องนะครับตอนนี้ผมไปอ่านเทรนด์ในทวิตเนี่ย นะฮะคนก็ เข้าไปให้กำลังใจนะครับสำหรับโคตะที่ประสบการณ์เองน้องก็ถือว่าคือนี่เป็นการแพ้ครั้งแรกของโคตะนะเออไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนะครับก็แต่ว่ามันเป็นการ หาประสบการณ์อะคือน้องมาหาประสบการณ์แบบที่ไม่เคยชกกับใครที่ ขนาดนี้มาก่อนเอาง่ายๆนะฮะคือบัวขาวแน่นอนแหละเขาชื่อเสียงเขาแบบของจริงอยู่แล้วนะฮะพี่บัวขาวเนี่ยแต่ว่าการที่โคตะกล้าที่จะมาชกกับบัวขาวในครั้งนี้ก็ต้องถือว่านับถือน้ำใจน้องนะแล้วก็นับถือความกล้าของน้องด้วยนะครับที่สำคัญคือไอ้จังหวะรัวยี่สิบวิเนี่ยผมว่าเอาจริงนะถ้าเป็นคนแบบทั่วไปสิบวิผมอือหือสิบวิก็ไม่น่าไม่น่าร้อนแล้วบางคนห้าวิไปแล้วนะแต่นี่น้องยืนแบบโอ้ก็ยังสู้อ่ะคือรู้ว่าแบบมันออกอาวุธไม่ได้แล้วแต่ว่า ก็พยายามที่จะแบบยืนอยู่อ่ะเออก็ถือว่านับถือใจน้องจริงใจน้องสู้มากนะครับก็นะฮะก็จะมีดราม่าเล็กๆนะครับเรื่องของคนพากย์นะฮะคนคนไทยที่พากย์อาจจะมีการ พากย์เรื่องของเอ่อความหล่อคนหล่อก็เชียร์ด้วยนั่นนะครับก็เป็นดราม่าเล็กๆไปนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ เรียกกระแสกลับมาให้กับ วงการมวยไทยได้ได้ดีเหมือนกันนะฮะยังไงก็คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะฮะแต่โหแต่ว่าช็อตนั้นนี่สงสารโคตะสุดใจจริงๆนะครับอ้าวคอมเมนต์มาฮะคุณผู้ชม